สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ3ประสานของเหตุปัจจัยนะครับคือ Fundamental นะครับเหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical นะครับเหตุปัจจัยนะครับทางด้านสถิติกราฟคณิตศาสตร์นะครับ และ Sentimental นะครับเหตุปัจจัยทางด้านจิตวิทยานะครับความรู้สึกของมนุษย์นะครับ ที่จะทำให้เรานะเกิดความมั่นใจในการคาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆในโลกใบนี้นะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราต้องมองผ่านมุมมองที่ตั้งอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง นั่นก็คือหลักการที่สอดคล้องกับกฎธรรมชาตินะครับนั่นคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ เหตุดีสู่ผลที่ดีเหตุไม่ดีสู่ผลที่ไม่ดีนะครับ ที่ชวนคุยกันวันนี้ซึ่งเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนะครับเพื่อทุกท่านเนี่ย ค่อยๆตกผลึกทางความคิดเห็นนะครับเพราะว่าระยะเวลาในปี 64 ผมก็มองว่า หลายการคาดการณ์ของบรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญนะทางด้านเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะก็งวดเข้ามานะใกล้สุดก็คงมาสักเดือนเมษายนปี 64นะถัดไปก็ ครึ่งแรกของปี 64นะครับถัดไปก็คือปลายปี 64 ซึ่งพวกเราต้องทำความเข้าใจนะเพื่อจะป้องกันตนเองนะครับเพื่อจะลดความเสี่ยงและตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท3ประสานของเหตุปัจจัย อันดับแรกคือ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน พวกเราจะต้องเข้าใจถึง เขาเรียกว่าระบบนะเศรษฐกิจของเราในปัจจุบันนี้นั่นคือระบบเศรษฐกิจ แบบทุนนิยมและก็บริโภคนิยมนะครับ คำว่าระบบทุนนิยมก็คือ การลงทุน การใช้เงินทุนนั่นเองนะครับในการลงทุน หรือเราจะบอกว่าเราให้ความสำคัญกับเงินทุนนะทุนนิยมก็คือนิยมทุนก็คือนิยมเงินนั่นเอง ใครที่มีเงินเยอะก็สามารถเอาเงินมาต่อเงินได้นะครับในโลกในยุคสมัยปัจจุบันเขาจึงเรียกว่าทุนนิยม นะครับนะใครมีเงินทุนใครหาแหล่งเงินทุนใครได้เงินทุนมานะใครได้เงินมานะบุคคลผู้นั้นก็สามารถเอาเงินไปต่อเงิน นะครับแล้วก็เกิดเป็นการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะเขาจึงเรียกว่าระบบนะเศรษฐกิจแบบทุนนิยม นะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันก็มีการพัฒนาไปนะที่เกิดจากการลงทุน แล้วก็การกินใช้บริโภคนะครับ มันระบบทุนนิยมนี้ก็จะมีการสร้างนะสิ่งประดิษฐ์ผลิตผลนะครับนะทางเศรษฐกิจออกมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง นะรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อดึงดูดให้ผู้คนนะครับ ลงทุนเพื่อดึงดูดให้ผู้คนกินใช้บริโภคนั่นเองนะครับ นั่นก็คือวิถีทางของมันของระบบเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับที่เรียกว่าทุนนิยม ก็จะดึงไปสู่การบริโภค การบริโภคนี้นะครับก็ทำให้คนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ย ออกไปจับจ่ายใช้สอย นะครับ ก็อะไรบ้างล่ะครับที่มนุษย์ในโลกนี้นะจะออกไปจับจ่ายใช้สอย ถูกไหมครับมันก็พูดถึงสิ่งที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาในโลกนี้ อะไรที่ดึงดูดเราไปในการจับจ่ายใช้สอย แน่นอนครับปัจจัยพื้นฐานอันดับแรกก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับ ที่อยู่อาศัยถูกไหมครับเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรคนะครับ แต่มนุษย์เนี่ยเนื่องจากว่ามีความอยาก นะมันมีเขาเรียกมีตัณหานะมันก็มีความอยาก นะในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเรื่อยๆนะครับถ้ายิ่งผสมรวมกับเรื่องของความหลงนะความหลงไหลในวัตถุ ในความสำเร็จในชื่อเสียงในอัตลักษณ์นะครับในอัตภาพของตนเอง หลายครั้งการกินบริโภคธรรมดานะเพื่อให้อิ่มท้องนี่บางทีไม่พอนะครับ มันก็จะกลายเป็นการบริโภคที่มากขึ้นมากขึ้นบนความหรูหรานะบนความฟุ่มเฟือย บนความที่เกินพอดีไป นะเราก็เรียกว่า บางทีเราก็จะเห็นผู้คนเนี่ยนะครับ บางทีไม่มีเงินนะครับไปกินไปใช้ไปเที่ยวไปเล่นนะครับ ก็ทำการกู้ยืมเงินมาหรือบางคนเนี่ยซื้อบ้านที่อยู่อาศัยซื้อเกินกำลังครับ นะซื้อเขาบอกว่าโบราณสอนไว้ว่านะ นกน้อยนะทำรังแต่พอตัวนะแต่หลายคนเวลาจะซื้อนี่ต้องซื้อ เพื่อจะแสดงถึงสถานภาพความสำเร็จด้วยนะครับ การใช้ของมีแบรนด์นะครับ เพื่อให้ตัวเองดูดีนะมีสถานภาพที่ดี เพราะฉะนั้นการกินใช้บริโภคเนี่ยนอกจากจะกินใช้บริโภคบนปัจจัย พื้นฐานปัจจัย4แล้วนะครับเพื่อความอิ่มท้อง เพื่อจะมีที่หลบแดด ฝนนะลมพายุอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หลายครั้งเราก็กินใช้บริโภคนะครับเพื่อสนองตัณหาของตัวเอง นะสนองอัตตานะครับ นะความหลงไหลในตัวเองนั่นเอง แล้วการที่จะได้กินใช้บริโภคที่มากขึ้นมากขึ้นทั้งที่ตัวเองบางทีไม่มีเงินรายได้ไม่เพียงพอก็ต้องใช้สินเชื่อ สินเชื่อนะครับหรือเครดิต ก็คือมีคนนะนำเงินมามอบให้เราแต่ไม่ได้มอบเฉยๆนะครับ มอบพร้อมกับสัญญาที่เราต้องคืนเขาพร้อมดอกเบี้ยนะครับแต่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือนะครับณบรรดาธนาคารสถาบันการเงินจึงมาปล่อยกู้ให้เรา เมื่อเราใช้สินเชื่อหรือหนี้สินนั่นเองนะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะก็ทำให้หนี้สินในด้านต่างๆนะโดยเฉพาะประชาชนคนทั่วไปที่เรียกว่าหนี้สินครัวเรือน หนี้สินที่ซื้อบ้าน นะซื้อรถยนต์ นะครับใช้ในการ จับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรเครดิตมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ นี่แหละครับเขาถึงบอกว่า ในที่สุดนะหลายคนก็จะติดกับดักหนี้สิน นั่นคือใช้จ่ายเกินกำลังตัวเอง เกินกว่าความสามารถนะครับที่จะหารายได้นะของตนเอง มันก็นำพาไปสู่ทั่วทั้งโลกนี้นะครับให้เกิดปัญหาหนี้สินสูงขึ้นในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนครัวเรือนนะครับภาคส่วนของ บริษัทองค์กรต่างๆนะครับและรวมไปถึง ส่วนของนะหนี้สินก็เพิ่มในส่วนของหนี้รัฐบาล นะครับนะทั้ง ส่วนต่างๆนะครับทั้งส่วนที่เป็นการเงินแล้วก็ไม่ใช่ส่วนการเงิน นี่นะครับเวลาเรามองเนี่ยเราจะต้องมองให้เข้าใจถึงเหตุปัจจัยพื้นฐานนะไล่เรียงมาตั้งแต่ระบบเศรษฐกิจ นะครับมาถึงระบบการเงินที่เรียกว่า debt based system การใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินกระดาษ fiat currency ออกมาใช้เพื่อจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจทุนนิยมการลงทุนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นการกินใช้บริโภคมากขึ้นมากขึ้น โดยที่ผู้คนไม่มีเงินไว้ก่อนมันจึงสร้างหนี้สิน เกิดเป็น burden นะครับเป็นภาระหนี้สินที่กดถ่วงลงมาในระบบเศรษฐกิจ นะครับทั่วโลกมากขึ้นมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือ เหตุปัจจัยพื้นฐานแรกนะที่ผมเรียกว่า Fundamental และเมื่อ เจอวิกฤตสาธารณสุขนะครับโควิด -19 เนี่ยนะซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Black Swan นะเป็นหงส์ดำที่เข้ามา กระทบนะเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรงเกิดสภาวะที่เรียกว่า supply shock นะครับนะอุปทานนะครับนะเกิดการกระทบกระเทือนนะเกิด demand shock นะครับอุปสงค์ก็ถูกการกระทบกระเทือนนะก็เกิดความเสียหายขึ้น เราจึงมองว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นตัว trigger หรือเป็นตัวจุดชนวนนะทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจทุนนิยม นะครับก็เกิด ความเสียหายนะที่เรามองเห็นเมื่อปี 63 นะครับนะแทบจะตลอดปีมาเลย และด้วยโมเดลนะครับของระบบการเงินในปัจจุบันที่เรียกว่า debt based system เนี่ยนะครับเมื่อมันเกิดนะครับวิกฤตนะสาธารณสุขดึงมาสู่วิกฤตเศรษฐกิจนะครับถดถอยติดลบกันแทบจะทุกประเทศเลยนะครับทั่วโลก มันด้วยโมเดลหรือรูปแบบของธนาคารกลางเนี่ยก็ต้องพยุงระบบ เพราะว่า ธนาคารกลางถูกตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้น หน้าที่ของธนาคารกลางก็คือพยุงก็คือทำไงครับโมเดลนี้ก็คือสร้างหนี้สินเพิ่มขึ้น แล้วก็พิมพ์เงินกระดาษ Fiat Currency เข้าไปในระบบนะครับ นะที่เราเรียกว่า Unlimited QE นะครับนโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นนะเปรียบเสมือนกับเอาเครื่องบินขนาดใหญ่นะครับนะบรรทุกแล้วทิ้งระเบิดเงินออกมาเต็มไปหมดนะครับทั่วโลกในบรรดาธนาคารกลางต่างๆเพื่อจะช่วยพยุงเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยมนี้ให้ไปต่อ นะไปต่อเพราะว่า ไม่งั้นแล้วนี่ระบบ เศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ยมันจะล่มสลายนะครับนะเขาจึงต้องใช้ทุกมาตรการนะนโยบายทางการเงินและการคลังนะโดยการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมานะนโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นเนี่ย นะครับนะพิมพ์เงินเติมสภาพคล่องเข้าไปในระบบ ซึ่งแน่นอนครับมันก็ทำให้หนี้สินนะครับในระบบสูงขึ้นเพื่อจะไปนะให้หนี้สินเก่าเนี่ยนะมันไปต่อได้หรือพูดง่ายคือเจ้าของบริษัทองค์กรธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นใหญ่กลางเล็กนะครับ ก็สามารถไปขอสินเชื่อเพิ่มนะเพื่อเอาสินเชื่อใหม่นะมาแก้ไขปัญหาหนี้สินเก่า แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับรายได้ของ บรรดาบริษัทธุรกิจต่างๆเนี่ยมันหายไป เมื่อมันหายไปนะครับก็ไม่สามารถจะมาคืนได้นะทำให้หลายธุรกิจเนี่ยเกิดการล้มละลายนะครับ นะในขณะที่คลื่นหนี้สินที่ตั้งสูงขึ้นก็เตรียมถาโถมเข้ามาในปี 64 นี่แหละครับ ก็จะเป็นการทดสอบว่าคลื่นนะครับล้มละลายที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นหนี้เน่าหนี้เสียเกิดขึ้นไปทั่วโลกและระบบ การเงินนะครับนะที่เข้าไปพยุงระบบเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยจะสามารถต้านทานรับมือ คลื่นหนี้สินที่ถาโถมเข้ามาได้หรือไม่นะครับ พอถ้ามันไม่ได้ก็แสดงว่ามันจะเกิดภาวะนะที่เรียกว่า อาจจะเรียกว่า big crash นะครับการร่วงนะครั้งใหญ่ real crash นะครับการร่วงอย่างแท้จริง นะ แล้วมันก็จะส่งผลนะครับนะให้ เกิดการล้มเป็นโดมิโนนะครับของ ระบบธนาคารสถาบันการเงิน แล้วทำให้เกิดการสะดุดติดขัดอย่างรุนแรงนะเกิดเป็นสภาวะเงินฝืดหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจถดถอยในปี 63 มีอัตราการว่างงานที่สูงอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะอาจจะมีอัตราการว่างงานที่สูงต่อเนื่องต่อไป ซึ่งจะส่งผลร้ายนะครับต่อเศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปี 63 ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่านะการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยนะมัน decoupling ออกจากกันนะระหว่างเศรษฐกิจที่แท้จริงกับเศรษฐกิจในภาคการเงินตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับ อันนั้นคือเหตุปัจจัยนะทาง Fundamental เหตุปัจจัยที่2นะที่มองนะในการคาดการณ์เนี่ยก็คือข้อมูลทาง Technical นะครับ ข้อมูลในทาง Technical หลายครั้งเราจะใช้ลักษณะเขาเรียกว่า Cycle หรือการมองวงรอบของวัฏจักร นะอย่างนักวิเคราะห์หลายท่านเนี่ยจะมองถึงการ crash นะการร่วงล่มนะของเหตุการณ์ต่างๆในอดีตนะครับว่ามันมีวงรอบนะกี่ปีบ้างเช่น80ปีบ้าง90ปีบ้างนะครับมันเป็นวงรอบของ วัฏจักรเงินเฟ้อรอบใหญ่แล้วก็เป็นวัฏจักรของเงินฝืดรอบใหญ่ แล้วก็จะเกิดการ crash นะในรอบ90ปีซึ่งบรรดากูรูนะนักวิเคราะห์ต่างๆนะเมื่อมองทางเทคนิคทางกราฟนะก็มองว่า ในช่วงทศวรรษนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิด Big Crash อยู่เหมือนกันนะเพื่อปรับตัวนะให้มันกลับเข้าสู่ค่าที่ถูกต้องเขาเรียกว่า correction นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะก็มองผ่านทางด้านสถิติ มองผ่านทางด้านกราฟ และมองผ่านทางด้านคณิตศาสตร์นะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุปัจจัย เขาเรียกว่าทางเทคนิคทางเทคนิคนะที่มองจากกราฟบ้างสถิติบ้าง จากวงรอบวัฏจักรบ้างนะครับนะเพื่อจะมาดู ว่าโอกาสนะครับที่จะเกิดเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไร ทำให้ กูรูผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะคาดการณ์นะครับว่า เมื่อมองจากข้อมูลทางกราฟสถิติตัวเลขคณิตศาสตร์เนี่ย นะมันมีโอกาสที่จะเกิด นะและเมื่อมองย้อนเข้ากับ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน นะครับหรือการกระทำของมนุษย์นะที่ผ่านมานะครับในทศวรรษนะในหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย นะครับมันสอดคล้องต้องกันอย่างไร นะครับ นะอย่างเช่นเรื่องของราคาทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับนะจากอดีตนะมันจะอยู่อัตราส่วนนะระหว่าง ตลาดหุ้นดาวโจนส์ต่อทองคำอยู่ที่1ต่อ1แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับปรากฏว่าตลาดหุ้นตลาดทุนขึ้นไปสูงมาก อัตราส่วนของมันต่อทองคำอยู่ที่15ต่อ1ซึ่งบรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าอันนี้เป็นลักษณะของการ over value นะครับ ของตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับ และในที่สุดเนี่ยมันโอกาสที่จะเกิดเรียกว่า the burst 90% คือเกิดการระเบิดออกอย่างรุนแรงนะฮะ นะหรือว่าถ้าเรามองนะครับนะนักวิเคราะห์ที่มองนะครับนะ ต่างๆเนี่ยจากกราฟนะครับนะเรื่องของการขึ้นสูงนะของตลาดหุ้นนะครับนะกับเรื่องของบัญชีนะของเฟดอย่างเนี้ยนะอย่างนี้เขาว่าเรียกว่ามองไว้ทำไมมันถึงเกิดการ decoupling ออกจากกันนะครับ นะทำไมมันถึงไม่ตามกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นะหรือว่าการใช้เทคนิคนะครับอย่างกูรูบางท่านนะครับนะเขาก็ใช้วิธีการบีบอัดกราฟนะครับซึ่งเขามองว่ามีลักษณะคล้ายคลึงกันนะเพื่อคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคต เมื่อมองประกอบกับเหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการมองเหตุปัจจัยในเชิงเทคนิค หรือเทคนิคอลนั่นเองนะซึ่งผมก็ทำหลากหลายคลิป ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ มันสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเหตุปัจจัยที่2นะเมื่อเรามองเหตุปัจจัยแรกคือเหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental แล้วเข้าใจที่มาที่ไปนะของระบบเศรษฐกิจระบบการเงินนะครับนะปัญหาการใช้สินเชื่อการใช้หนี้สินภาระหนี้สินนะครับและมาประกอบกับเหตุปัจจัยในส่วนที่2นะครับคือข้อมูลในเชิงของสถิติ กราฟนะครับวงรอบวัฏจักรไซเคิลนะครับแล้วก็ลงมาถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าพวกกราฟต่างๆนะครับนะทางคณิตศาสตร์ต่างๆ ก็มาถึงเหตุปัจจัยที่3ที่เขาเรียกว่า sentimental นะก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก จิตวิทยาของมนุษย์นะครับ ในเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์นะครับ ซึ่ง นักวิเคราะห์กูรูหลายท่านก็มองว่าช่วงนี้เรากำลังจะเข้า เขาเรียกว่า New Great Depression คือสภาวะเศรษฐกิจที่ ตกต่ำซบเซาต่ำกว่าที่มันควรจะเป็นต่ำกว่าศักยภาพที่มันควรจะเป็น สภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาซึ่งเขาเรียกว่า depression แต่ถ้ามันมีการตกต่ำซบเซาขนาดใหญ่ก็เรียกว่า Great Depression ซึ่งมันเคยเกิดในปี 1929 นะครับมันตกต่ำซบเซาอยู่ เรียกว่าเกือบทศวรรษทีเดียวซึ่งบรรดากูรูนักวิเคราะห์ก็ว่ารอบนี้ ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเติบโตของ GDP เนี่ย นะมันจะเติบโตอย่างเชื่องช้านะครับค่อยเป็นค่อยไปมันไม่ได้ฟื้นเร็ว ตามที่บรรดากูรูนักวิเคราะห์บางท่านบอกว่ามันฟื้นรูปตัว V เนี่ย นะครับก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับการฟื้นตัวการเติบโต GDP นับจากนี้ไปก็จะฟื้นช้าๆนะเหมือนหอยทากเลยครับนะค่อยๆฟื้นคืนตัวไป นี่คือเรากำลังมองในเชิงจิตวิทยานะในเชิงของเรื่องของ พฤติกรรมในจิตใจของมนุษย์นะครับความกลัว นะครับ เมื่อประกอบกับหนี้สินนะพอเกิดโควิด -19 หนี้สินไม่ได้ลดน้อยลงนะครับหนี้สินไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามอง 2 ส่วนประกอบกันคือรายได้คือ GDP เนี่ยโตอย่างเชื่องช้านะครับ นะหลายคนนี่รายได้หดหายไป ในขณะหนี้สินเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึก sentimental นะครับจิตวิทยาเนี่ยนะครับนะ ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่กล้าใช้เงินนะครับ มีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในอนาคต เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของคนก็จะเปลี่ยนไปนี่แหละครับนี่คือเหตุปัจจัยที่3นะครับคือ Fundamental พฤติกรรมคนจะเปลี่ยนไปจากความกลัวในจิตใจนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเกิดเรียกว่า Great Depression รอบใหม่ มันผู้คนก็จะ ประหยัดเงินมากขึ้นนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อข้อมูลข่าวสารออกมามากมายว่าธุรกิจต่างๆล้มละลายมีการ lay off ปลดคนออกจากงาน ตัวเองเคยมีรายได้รายได้หายไปมากกว่าครึ่งนะครับมีความห่วงวิตกกังวลเครียดลึกๆมีความกลัวอยู่ในจิตใจนะครับ ก็เลยทำให้ ประหยัดเงินครับออมมากขึ้นเพราะกลัวว่าพรุ่งนี้ยังจะมีงานทำไหมอาทิตย์หน้าเดือนหน้ายังจะมีงานทำหรือไม่ก็ต้องรัดเข็มขัด นี่ก็คือเชิงพฤติกรรม ยิ่งถ้าบรรดากูรูคาดการณ์ว่าในปี 64 นี้นะครับเมษายนก็ดี ภายในครึ่งแรกของปี 64 ก็ดีหรือภายในปี 64 ก็ดี จะเกิด Big Crash 40% The Bust 80% หรือ The Burst 90% ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราจะเรียกอันนั้นว่า Real Crash นะครับการร่วงอย่างแท้จริง มันก็จะเกิด Real Panic นะครับความแตกตื่นอย่างแท้จริง มันจะยิ่งไปกระตุ้นนะครับเรียก Real Fear คือความกลัวอย่างแท้จริง เมื่อมันเกิดอย่างนั้นขึ้นเนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยเมื่อเกิดแบบนั้นขึ้นนะ มันจะส่งผลนะให้เรามองเห็นเลยว่านะมนุษย์จะไปหาว่าอะไรคือหลุมหลบภัยที่แท้จริงอะไรคือ real safe haven นะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเรานะไม่สงบพอที่จะมอง นะว่าอะไรเนี่ยเป็นหลุมหลบภัยที่แท้จริงในทศวรรษนี้ ผมแนะนำนะครับเราควรจะกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่แท้จริงตามอรรถประโยชน์ของมันบ้านนะที่อยู่อาศัยที่ดินเพาะปลูกนะครับเงินสด นะครับเรื่องของทองคำนะเรื่องของยวดยานพาหนะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราควรจะมีนะคอมพิวเตอร์นะครับมือถือ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเราควรจะมี แล้วที่เหลือเราค่อยไปกระจายนะครับใน สินทรัพย์ทางการเงินที่เราพร้อมเสี่ยงในการลงทุนก็ว่ากันไปนะแต่สิ่งนี้คือแนะนำให้ฟังนะครับว่า ถ้ามัน เรามองนะเหตุปัจจัย 3 ประการนะคือเหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental เหตุปัจจัยในเชิงเทคนิคนะครับทางสถิติทางวงรอบวัฏจักร ไซเคิลนะครับทางด้านกราฟนะทางคณิตศาสตร์ และมองเหตุปัจจัยทางด้าน Sentimental คืออารมณ์ความรู้สึก นะครับเรื่องของพฤติกรรมนะจิตวิทยาของมนุษย์ ความกลัวที่อยู่ลึกๆในจิตใจของมนุษย์นะครับ นะถ้าท่านมองเข้าใจนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ เราไม่ควรประมาทเพราะถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมนุษย์จะมีความ เขาเรียกว่า real panic นะเกิดความแตกตื่นโดยเฉพาะนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขนาด financial earthquake ที่เรียกว่า big crash real crash เนี่ย นะครับมันจะกระตุ้นนะครับไอตัว เขาเรียกว่า ไอตัวความตื่นตระหนกอะนะไอ real panic เกิดขึ้นแล้วมันจะไปกระตุ้นไอ real fear นะครับความกลัวในลึกๆของจิตใจมนุษย์เนี่ย ตรงนั้นแหละครับนะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะต้องบอกว่า เมื่อถึงเวลานั้นน่ะมันจะแก้ไม่ทันนะครับ ผมจึงแนะนำว่าทุกท่านเนี่ยเวลาฟังในคลิปนี้นะค่อยๆฟังค่อยๆย่อย แล้วท่านจะรู้ว่าผมพยายามจะบอกว่าเตรียมตัวไว้ดีกว่าไม่เตรียมตัวเตรียมตัวเร็วดีกว่าเตรียมตัวช้านั่นคือเหตุผลว่าผมต้องการทุกท่านปลอดภัยโดยการที่มีการกระจายสินทรัพย์ของท่านลงไปในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะในช่วง ก่อนกลางปี 64 นะครับนะเพราะผมเองก็มีความห่วงว่าถ้ามันเกิดลักษณะของ financial earthquake นะเกิด big crash จริงๆเกิด real crash จริงๆแล้วเนี่ยนะ เราจะบอกว่าเราเตรียมตัวไม่ทันเนี่ยนะครับมันจะกระตุ้น ไอ้ real crash มันจะกระตุ้น real panic ไอ้ real panic มันจะกระตุ้นไอ้ตัว real fear ที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใจคนเรา ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นนะครับต้องบอกว่าอันตราย พอถึงเวลานั้นนะเหมือนคนที่สติแตกนะครับ นะเราก็คงจะ เตรียมตัวอะไรแทบไม่ทันนะเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนี่ยถึงบอกว่าต้องกระจายไปในสินทรัพย์ที่แท้จริงที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยท่านพร้อมรับความเสี่ยงได้ในสินทรัพย์ทางการเงินแล้วก็ไปลงทุนเพราะในที่สุดแล้วความปลอดภัย นะมาก่อน นะความที่จะรวยนะเพราะความอยู่รอดปลอดภัยนี้สำคัญที่สุด นะก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของความรวยเพราะถ้าเราอยู่ในฝั่ง wrong side ไปอยู่ในแผ่นเปลือกที่แผ่นดินไหวแล้วมันถล่มลงมา collapse ขึ้นมาเหมือนตึก นั่นแปลว่า real crash ทำไมนำไปสู่ real panic และจะนำไปสู่ real fear อันตรายนะครับ นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อ ให้เรามีสติ ในการเตรียมรับมือนะถ้าไม่เกิดก็ไม่เป็นไรผมเคยประเมินให้ฟังแล้วว่าถ้าไม่เกิดเนี่ยท่านมีการกระจายอยู่ในสินทรัพย์ที่แท้จริงอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไม่เตรียมตัวสิครับแล้วมันเกิด เตรียมตัวไม่ทัน อันตรายนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ โปรดฟังใช้วิทยาญาณของตัวท่านเองพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อในการตัดสินใจลงทุนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ